ร้านอาหารอาหรับแล้วนะคะร้านนี้ดังมากๆ น่ารักมากเลยนี่ Arabic Coffee นะคะ
Arabic coffee, madam.
การปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยคือมันปลูกขึ้นยากมาก มีแต่แป้งแต่ข้าวแต่เส้นอะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นเมืองแห่งชาวประมงนะคะ บอกไม่ถูกอะอยากให้ทุกคนมาลองเอง ของมาเพิ่มอีกแล้วค่ะ จะกินหมดไหมเนี่ย ปกติไม่กินแป้งนะ แต่วันนี้ยอมกินโชว์วันหนึ่งเลยแต่ว่าที่ดูไบเขาจะไม่กินหมูนะคะทุกคน ลืมหมูไปได้เลยค่ะ หลักๆเลยเขาจะใช้ชีวิตในห้างเป็นส่วนใหญ่ คนที่ดูไบถึงได้ไม่ค่อยมีอะไรให้เดินนะทุกคน ถ้าใครมีความฝันว่าอยากจะมาอยู่ดูไบแนะนำให้มาเที่ยวก่อนนะ เพราะว่าเรามาลองอยู่จริงๆเราอาจจะไม่ชอบก็ได้อะค่ะ ฮัลโหลเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังเตรียมตัวออกไปกินอาหารอาหรับที่ดูไบนะคะแยมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบอยากดู vlog นี้มานานมากๆ ว่าที่ดูไบเขากินอะไรเป็นอาหาร แล้วก็อาหารอาหรับเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปร้านดังนะคะ ที่ดูไบกัน แต่ก่อนออกจากบ้านในวันนี้นะคะ เราต้องมาเตรียมผิวกันก่อนเลยค่ะ ด้วยเซตนี้เลยนะคะ Dermista by Dr. Ice Signature Perfect Skin Set เซตนี้เนี่ยแยมใช้มาสักพักแล้วผิวดีขึ้นมากทุกคน ดูไบเนี่ยอากาศร้อนมากแล้วก็มลภาวะเยอะมีทรายอะไรมาโดนหน้าเราตลอดดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาบำรุงผิวดีๆเลยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ไม่งั้นเนี่ยกลับมาที่บ้านนะคะหน้าพังหมดเลยทุกคนเป็นผดเป็นอะไรมากมายเลย เดี๋ยวจะเปิดกล่องนี้ให้ดูก่อนนี่เซตนี้บอกเลยใช้ดีมากปังมากมีด้วยกันอยู่ 3 ตัวนะคะ แบรนด์ Dermista นะคะคิดค้นขึ้นมาด้วยคุณหมอไอซ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน anti aging โดยเฉพาะเลย ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณภาพสูงและปลอดภัยด้วยนะคะ นี่เซตนี้ใช้ดีมาก นี่เลยมีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ในเซตนี้นะคะก็จะมี Day Cream Night Cream แล้วก็เซรั่มรวมไว้ด้วยกัน 3 ตัวใน 1 เซตนะคะ ซึ่งคุณหมอไอซ์เขาคิดค้นมาแล้วว่าถ้าผิวของเรามีความแข็งแรงและมีเกราะป้องกันผิวที่ดีเนี่ยริ้วรอยฝ้ากระต่างๆนะคะ หรือว่าจุดด่างดำหรือว่าสิวผดหน้าไม่เนียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเซตนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวหน้าไม่แข็งแรงค่ะ คืออย่างแยมใช้ชีวิตอยู่ที่ดูไบใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องปัญหาผิวจะตามมาเยอะมากๆ เนื่องจากที่นี่อากาศร้อน ร้อนกว่าประเทศไทยอีกนะทุกคน แถมอย่างที่บอกก็คือมีทราย มีมลภาวะ PM 2.5 แบบสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย ดังนั้นเนี่ยใครที่เดินทางบ่อยหรือว่าอยู่ในมลพิษแบบเนี้ยก็คือเซตนี้บอกเลยว่าครบจบในเซตเดียวคือตอบโจทย์สำหรับผิวแพ้ง่ายสุด
ในเซตนี้เนี่ยตัวแรกจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Biome Balance Skin Brightening Day Cream แยมจะใช้ทาช่วงเช้าและกลางวันนะคะ เพื่อเสริมเกราะป้องกันผิว ตัวนี้เนี่ยเขาจะสร้างความแข็งแรงจาก Postbiotic ค่ะ หรือการเอาจุลินทรีย์ไปหมักกับ Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พิเศษมากๆเลยค่ะทุกคนทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็หมดปัญหาผิว สำหรับตัวที่ 2 ในเซตนี้นะคะ Skin Barrier Intensive Night Cream ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Night Cream ที่บางเบามากๆ เน้นการปลอบประโลมผิวปรับสมดุลจุลินทรีย์บนผิวทำให้ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะคะ และมีวิตามิน B3 ช่วยลดความมันบนใบหน้ากระชับรูขุมขน ใช้คู่กับ Day Cream เห็นผลสุดๆไปเลยค่ะ ก่อนที่จะลง Day Cream และ Night Cream นะคะ จะขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ Peptide Skin Restoration Serum ค่ะ ตัวนี้แยมจะใช้ก่อนลงครีมนะคะ ทุกเช้าและก่อนนอนเลย ซึ่งจะช่วยกระตุ้นกำจัดเมลานีนทำให้ผิวของเราเนี่ยได้ผลัดเซลล์ผิวอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาตินะคะ เซรั่มตัวนี้ถือว่าเป็นเปปไทด์ที่อยู่บน top สูงสุดของพีระมิดเลยค่ะ ก็คือใช้ต่อเนื่องน่าจะขาวใส แบบแยมเลย ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะทั้งเซตนี้เลยค่ะ
และนี่ก็คือ finish look ของแยมในวันนี้นะคะทุกคน เห็นว่าแยมใส่ชุดอบายาด้วย อันนี้จะเป็นชุดคลุมนะคะ ปกติแล้วเนี่ยสาวมุสลิมเขาก็จะมีผ้าคลุมหัวทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าแยมแต่งแค่นี้พอ เพราะว่าจริงๆแล้วแยมเป็นชาวพุทธนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารมุสลิมชื่อดังที่สุดในดูไบเลย ก็เราต้องแต่งชุดมิดชิดหน่อย เพราะว่าจะมีชาวมุสลิมเยอะมากๆ ก็คือต้องให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติคนแถวนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปทุกคนเราไปกินอาหารอาหรับกับแยมในวันนี้กันนะคะเย้ ตอนนี้นะคะแยมก็มาอยู่หน้าร้านอาหารอาหรับแล้วนะคะร้านนี้ดังมากๆร้านนี้เนี่ยชื่อว่า Arabian Tea House นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าในร้านนี้เนี่ยเขามีเมนูอะไรกันบ้างก็จะเป็นอาหารอาหรับที่แบบว่านักท่องเที่ยวคนดูไบชอบมากินด้วยนะคะไปค่ะ บาย น่ารักมากเลยนี่ น่ารักมากเลยทุกคนเมนู ดี Arabic Coffee นะคะ
Arabic coffee, madam.
ทุกคนตอนนี้นะคะแยมก็อยู่ในร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ Arabian Tea House นะคะเผื่อใครอยากลองอาหารอาหรับอาหารดูไบแนะนำให้มาร้านนี้เลยนะคะเพราะจริงๆเขามีหลายสาขาแล้วก็เป็นร้านที่ดังมากๆคือถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ อาหารของคนอาหรับนะส่วนใหญ่จะเป็นข้าวเป็นแป้งเป็นถั่วอะไรอย่างเงี้ยผักคือน้อยมากเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนะยังไม่ได้แบบมีเครื่องบินมาลงอะไรตลอดเนี่ยคือที่ดูไบจะเป็นทะเลทรายส่วนใหญ่ใช่ป่ะดังนั้นนะการปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยคือมันปลูกขึ้นยากมาก culture ของอาหารที่เนี่ยก็จะเป็นซีฟู้ดด้วยเป็นเนื้อสัตว์เป็นข้าวเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นอินทผลัมซึ่งหาได้ง่ายในบริเวณแถบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็สั่งอาหารมาให้ทุกคนดูด้วยว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าจะมีแต่แป้งแต่ข้าวแต่เส้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกาแฟเอมิราตีนะคะของชาวดูไบกาแฟอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบานะคะจะไม่เหมือนกาแฟทั่วไปค่ะรสชาติเขาจะมีความแบบบอกไม่ถูกอะอยากให้ทุกคนมาลองเองเขาจะมีสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย saffron ต่างๆ ส่วนตัวยำชอบนะยำรู้สึกว่ากาแฟมันบางๆ ไม่ได้เข้มจนเกินไป แล้วก็เราทานคู่กับนี่เลยค่ะ อินทผลัมนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆในดูไบ อินทผลัมเนี่ยก็จะหวานๆ หวานมากเลยแหละ กินเพื่อเพิ่ม energy เพิ่มพลังงานนะคะ เข้ากันมากเลย อาหารมาแล้วค่ะ นี่ ของมาเพิ่มอีกแล้วค่ะ คุณสามีสั่งมาเยอะมากเวอร์ จะกินหมดไหมเนี่ยเวอร์วังอลังการสุดๆ จริงๆแล้วอยู่ดูไบมา 8 ปีเนี่ยก็ค่อนข้างชินเหมือนกันนะก็จะมีพวกแป้งเห็นไหมแป้งเยอะมาก อันนี้เป็นสลัดก็ยังมีแป้ง อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ ที่เขาใส่ saffron saffron เนี่ยจะแพงมากๆกิโลแล้วแบบโหแพงอ่ะแพงสุดๆ เดี๋ยวขออธิบายจานนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น hummus นะคะ เรียกว่า hummus เป็นถั่วลูกไก่นะคะ หรือที่เราเรียกว่า chickpea นั่นเองนะ เขาก็จะมีด้วยกันทุกมื้อเลย เวลาที่เราสั่งอาหารอาหรับเนี่ย อันนี้จะเป็นเหมือน appetizer หลักเลยที่แบบจะต้องมาคู่ด้วยกันทุกครั้ง เราก็จะกินกับขนมปังแผ่นแบบนี้นะคะ ที่เขาทำมาสดๆเลยอร่อยมาก อร่อยมาก ขนาดยังไม่ชอบอะไรที่มันครีมครีมมันเนี่ย แต่ยังชอบเลยอะแนะนำเลย จานต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าบาลาลีฟนะคะ หน้าตาเนี่ยจะเหมือนขนมจีน เหมือน noodle เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะ ส่วนผสมหลักๆเลยก็คือจะมี cardamom cinnamon แล้วก็ saffron ค่ะทุกคน ปกติไม่กินแป้งนะ แต่วันนี้ยอมกินโชว์วันหนึ่งเลย อร่อย เหมือนไอ้นี่เลยบะหมี่อะไรอย่างเงี้ย ขนมจีน texture เป็นแบบนั้นเลย แล้วก็มีความหอมหวาน น่าจะมีน้ำตาลนั่นแหละ แล้วก็มีความมันๆนิดนึง อร่อยค่ะ ก็ให้ประมาณ7เต็ม10แล้วกัน ส่วนจานนี้นะคะ เป็นสลัดสไตล์อาราบิกนะคะ ใครมาดูไบอยากให้ลองเลย อันนี้เรียกว่าฟาทูชนะคะ ก็จะเป็นสลัดรวม แตงกวา ผักกาดอะไรต่างๆ แล้วก็เมล็ดทับทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ common มากๆ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีแผ่นแป้งเนี่ย จะเห็นป่ะว่าทุกมื้อทุกจานจะมีแป้งหมดเลย คนอาราบิกส่วนใหญ่ก็จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ เพราะเขากินแป้งกันเยอะ อร่อย น้ำสลัดจะออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย กินง่ายค่ะ อันนี้คนไทยน่าจะชอบ ต่อไปนะคะ นี่จะเป็น main dish ของเอมิราตีแท้ๆเลยนะคะ เรียกว่ามาบุชนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเท็กซ์ให้ตรงนี้ แอบออกเสียงยากนิดนึง เขาจะใช้ข้าวแบบนี้นะคะ เป็นข้าวยาวๆ เรียกว่าบัสมาตินะคะ ซึ่งข้าวอันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆด้วยนะคะ ในเรื่องของ antioxidant นะคะ แต่ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ดี ซึ่งจริงๆแล้วจะไม่ค่อยทานข้าวเท่าไหร่ แต่วันนี้เนี่ยอยากสั่งมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเขากินอะไรกัน แล้วก็ความเหลืองๆเนี่ยคือ saffron นะคะ saffron เนี่ยก็เป็น herb ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ราคาแพงมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ antioxidant ด้วยนะคะ เรามาลองกินกัน อร่อยมากๆ คือเขาใส่พวก spice ต่างๆ รสชาติมันเลยแบบเข้มข้นสุดๆไปเลยทุกคนยังว่าคนไทยชอบอันเนี้ยมากๆ เหมือนประมาณแบบข้าวผัดแกงป่าอะไรประมาณนั้น รสชาติเข้มข้นแบบนั้นเลยนะคะ อยากรีวิวเมนูนี้ ข้าวสวยกับปลาทุกคนคือจะบอกว่ามันอร่อยมาก สมัยก่อนนะดูไบอ่ะก่อนที่เขาจะร่ำรวยแบบนี้นะคะ คือเขาอะเป็นเมือง fisherman เลยนะ เป็นเมืองตกปลาแล้วก็เป็นเมืองแห่ง pearl ไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยเก็บไข่มุกขายตกปลาขายปลาขายซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนช่วงโควิดเนี่ยยังได้มีโอกาสไปดูทัวร์ที่เขาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของที่ดูไบนะก็น่าสนใจอยู่ว่าเขาจริงๆพื้นเพเขามาแบบนั้นก็คือเขากินค่อนข้างง่ายแล้วก็มีซีฟู้ดเยอะที่ดูไบราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองเมนูต่างๆแบบนี้ได้นะคะเยมชอบมาก อันนี้จานสุดท้ายที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆมากินนะคะ ก็คือเคบับนั่นเอง แต่อันนี้เนี่ยเป็นเอมิราตีสไตล์นะคะ ซึ่งจริงๆเคบับมีเยอะมากที่ดูไบบางร้านเนี่ยก็คือค่อนข้างแบบ street จริงๆ แต่ร้านนี้ก็ค่อนข้างแบบโอเค นั่งง่ายๆ ชิลๆ ก็สั่งที่นี่ก็ได้นะคะ ก็จะมีนี่เลยเนื้อสัตว์ก็จะมีแกะมีไก่ มีเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่ดูไบเขาจะไม่กินหมูนะคะ ทุกคนร้านทั่วไปเนี่ยจะไม่มีหมูเลย ดังนั้นลืมหมูไปได้เลยค่ะ ถ้าใครมาจากไทยแล้วกินหมูก็คือลืมไปได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่แบบนี้ อร่อยมากเป็นเนื้อไก่ย่าง marinate มาดีมากๆเนาะจริงๆบางคนก็จะแบบว่า wrap กับแป้งแต่ว่าแยมพยายามไม่กินแป้งอะทุกคนแยมจะเลือกกินเป็นสลัดแทนนะคะแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อิ่มไหมพี่วิลลี่ อิ่มมาก Thank you พี่วิลลี่ to take me here กินไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เราก็เก็บกลับบ้านไปเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ตลาดโกสุกนะคะ ก็จะมีพวก คาแนลอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกันทุกคน แล้วก็จะพาไปดูชุดสวยๆออบายาด้วยค่ะ ไปเดินย่อยกัน คนตอนนี้เราขับรถผ่านเชคไซรูทนะคะ เหมือนถนนสุขุมวิทอะไรแบบเนี้ย อันนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เก่าแก่แบบแทบจะที่สุดในช่วงแรก ๆ ที่เขาแบบมีอพาร์ตเมนต์มาเลย อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะ รูปร่างหน้าตาเขาจะแบบเหมือนแคปซูลเหมือนอวกาศแบบเนี้ย ตึกขาวๆนี้ก็คือเป็นตึก skyscraper ที่เก่าแก่ที่สุดก่อนเบิร์จคาลิฟาอีกคือตึกนี้เลยค่ะ ค่ะเยี่ยมก็อยู่ที่โอทาวค่ะทุกคน ย่านนี้จะเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวชอบมาเดินเล่นนะคะ ก็จะมีของกิน มีชุดสวยๆให้ทุกคนดู ชุดแบบนี้เผื่อใครอยากจะมาซื้อชุดออบายานะคะ แถวนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะ บางชุดก็ไม่ถึง 1,000 อะไร ตอนนี้ก็จะมีชุดอัลบายานี่ทุกคน มันจะมีตลาดอยู่ข้างหน้าค่ะ จะเป็นตลาดที่รวมเลยชุดอัลบายาต่างๆไม่แพง ชุดละไม่เกินแบบ 2,000 บาท 1,000 บาทก็มีหรือหลักร้อยก็มี ช่วงนี้นะคะ อากาศที่ดูไบเนี่ยประมาณ 35-40 องศาร้อนมากทุกคน แยมเนี่ยถ้าดูแลผิวหน้าไม่ดีนะ บอกเลยเวลากลับถึงบ้านเนี่ยล้างหน้าออกมาโอ้โหมีแต่ผดแต่ผื่นแบบแพ้เลยอะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆ ด้วยความที่ประเทศเขาเป็นทะเลทรายเนาะมันก็จะมีทรายเยอะแล้วลมเนี่ยลมร้อนทั้งนั้นเลยบวกกับแดดแล้วแยมเป็นคนแพ้แดดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเวลาอยู่ที่ดูไบอ่ะต้องดูแลตัวเองแบบมากๆเป็นพิเศษเลย พอแล้วแหละกับการออกมาข้างนอกร้อนมากทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศโอทาวนะคะเผื่อใครอยากมาเนาะก็มาเที่ยวที่ดูไบในช่วงหน้าหนาวจะดีกว่าหน้าร้อนประมาณแบบธันวาเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเที่ยวสบายและอากาศ 15-20 องศา ฟินสุดๆนี่ สวยไหม ตอนนี้ยังก็อยู่บนรถแล้วทุกคนหนีร้อนจากข้างนอก คือจะบอกว่าเวลาที่คนดูไบใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยร้อนอะคือหลักๆเลยเขาจะใช้ชีวิตในห้างเป็นส่วนใหญ่ทุกคน เพราะว่าห้างเนี่ยแอร์จะแรงมากแล้วก็เย็นใช่ปะแต่ถ้าให้ออกไปเดินข้างนอกเนี่ยลืมไปได้เลย ดังนั้นเนี่ยคนที่ดูไบถึงได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรให้เดินนะทุกคนไม่เหมือนตอนไปญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงอะไรเงี้ยจะมีที่ให้เดินเที่ยวเยอะมาก ที่ดูไบส่วนใหญ่จะใช้รถในชีวิตประจำวันเลยแล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นง่ายมาก เพราะว่าแบบเราไม่มีโอกาสได้เดิน เพราะอากาศมันร้อนจริงๆทุกคนอย่างเงี้ยเมื่อกี้บอกไปเดินแป๊บเดียวต้องขึ้นมาบนรถแล้ว เพราะว่าบนรถเราก็คือสบายที่สุดแล้วก็ถ้าใครมีความฝันว่าอยากจะมาอยู่ดูไบแนะนำให้มาเที่ยวก่อนนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรามาลองอยู่จริงๆเราอาจจะไม่ชอบก็ได้อะค่ะ เหมือนแยมช่วงแรกก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นความจำเป็นมากกว่า เรามีธุรกิจที่นี่ เรามีครอบครัวที่นี่ด้วยก็เลยย้ายไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยต้องอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้มาดูมาเที่ยวก่อนแล้วก็จะรู้ว่าโอเคเราชอบนะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนตอนนี้เยมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อากาศคือร้อนมากมากถึงมากที่สุดเลยนะ ก่อนนอนเนี่ยเยมจะให้ความสำคัญกับการบำรุงผิวมากๆเลยค่ะ ซึ่งเราจะใช้ 2 ตัวนี้เลย Dermista by Dr. Ice นะคะ ซึ่งช่วงกลางวันเนี่ยก่อนออกจากบ้านเยมก็ใช้ day cream ไปแล้ว เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเยมจะใช้ 2 ตัวนี้เป็นหลักค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวนี้เลยเป็นเซรั่มนะคะ Power Peptide Skin Restoration Serum ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวนุ่มฟูนะคะจาก Hyaluronic Acid แล้วก็ช่วยลดเมลานินนะคะทำให้ผิวขาวใสแบบเป็นธรรมชาติ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Skin Barrier Intensive Night Cream ผิวหน้าผื่นแพ้ต่างๆ ก็จะค่อยๆหายไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้ทีละตัวกันดีกว่าเยมชอบเซรั่มตัวนี้มาก คือก่อนลงครีมเนี่ยเราจะต้อง drop เซรั่มตัวนี้ไปก่อนนะคะ นี่ เนื้อเขาจะใสมากเลย แล้วก็ซึมง่ายบางเบานะคะ คนที่ไม่ได้นอนห้องแอร์เนี่ยก็สามารถใช้แล้วก็ไม่รู้สึกเหนอะหน้าเลยนะคะแยมก็จะตบไปทั่วหน้าเลยทุกคน นี่แบบนี้เลย ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราขาวใสอย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้หน้าของแยมคือผิวดีขึ้นมากเลย เพราะได้เซตของ Dr. Ice เนี่ยมาช่วยกู้ผิว จากนั้นนะคะก็จะตบท้ายด้วยตัวนี้เลยค่ะ Skin Barrier Intensive Night Cream เนื้อครีมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ออกสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เลย เนื้อครีมคือนุ่มมาก ของตัวที่เป็น Day Cream ก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ซึมง่ายบางเบา แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆทุกคน คือเนื้อเขาดีและพรีเมียมมากจริงๆ เยมก็จะทาไปทั่วหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วปกติเนี่ยเราก็จะกลัวคอย่นใช่ไหม เยมก็จะลงที่คอด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวนะคะของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน ซึ่งค่อนข้างที่จะเห็นผลเลย เพราะว่าเขาใส่สารสกัดมันแน่นมากๆนะคะ และนอกจากนี้นะคะ คนที่ผิวแบบมีผดๆเล็กๆบนใบหน้าเนื่องจากความร้อนหรือว่า PM 2.5 เนี่ยก็จะช่วยลดผดผื่นได้ด้วยนะคะ คือตรงจุดในการแก้แพ้เลยค่ะทุกคนนี่เราก็จะใช้ไปแบบนี้นะคะ หน้าตอนนี้คือเด้งชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากลองเซตนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่ตามนี้เลยชื่อด้านนี้เลย หรือว่ากดลิงก์นะคะ ในคลิกด้านล่างใต้ description เลยนะคะทุกคน รับรองความพรีเมียมและใช้ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารอาหรับไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้แยมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วยังไงเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ เย้